เช้า 20 มิถุนายน 67 มาแวะที่ตลาดเทศบาลตำบลเขาชุมทองครับ แวะจ่ายตลาดเสร็จแล้วเราก็ไปชมสถานีชุมทางเขาชุมทองครับ
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทองเฝ้าแต่แลมองมองมองจนลับตา เสียงรถด่วนเปิดบูดก้องกลางคณา คล้ายเธอเตือนว่าอย่ารักลาไปไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทองก่อนจากยังมองเห็นเธอยืนร้องไห้ ฉันยิ่งเศร้าเงียบเหงาวิเวกหัวใจ
สวยครับ สถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทอง
ไปจนสุดราง ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง เราคบกันเรารักกันเคียงข้างแต่เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทองกลับมาเมื่อมองมองมองยืนร้องไห้ เสียงรถด่วนเปิดบูดก้องมาครั้งใดฉันต้องร้องไห้คิดถึงดวงใจที่เขาชุมทอง ใจที่เขาชุมทอง ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง เราคบกันเรารักกันเคียงข้างแต่เส้น
สองเราณเขาชุมทอง
เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุม ทางเขาชุมทอง กลับมาเมื่อมองมอง
เป็นสถานีเล็กๆ แต่เป็นชุมทางนะครับ จะแยกไปนครศรีธรรมราช แล้วก็ทางนี้ก็ไปพัทลุง เป็นชุมทางเขาชุมทองเขาเรียก ชุมทางเขาชุมทองครับ
แต่เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล
สองเราณเขาชุมทอง
ที่ชุมทางเขาชุมทอง กลับมาเมื่อมองมองมองยืนร้องไห้ เสียงรถด่วนเปิดบูดก้องมาครั้งใดฉันต้องร้องไห้คิดถึงดวงใจที่เขาชุมทอง
ชานชาลาที่สอง
ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง เราคบกันเรารักกันเคียงข้างแต่เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทองกลับมาเมื่อมองมองมองยืนร้องไห้ เสียงรถด่วนเปิดบูดก้องมาครั้งใดฉันต้องร้องไห้คิดถึงดวงใจที่เขาชุมทอง